ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาเล่นเกม truemoney Digipet นะคะ ก็คือเหมือนเป็นเกมแบบว่าเลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็คอยให้อาหารสัตว์ให้มันโตขึ้น อัพเลเวลขึ้น แล้วก็จะได้รับรางวัลเป็น Lucky Egg นะคะ Lucky Egg ก็คือจะมีรางวัล ห้า บาท สิบ บาท จนถึง สามสิบ บาทนะคะ มันจะมีอัพเลเวลไปเรื่อย อ่ะ อันนี้เราจะสอนวิธีการให้อาหารก่อนละกันนะคะ เวลาเราเติมเงินหรือซื้อของในเซเว่นนะคะ โดยการที่สแกนผ่านแอป truemoney Wallet หรือไม่ก็เราเติมเงินผ่านแอป truemoney Wallet เนี่ย มันก็จะได้อาหารเด้งเข้ามาในนี้นะคะ โดยการที่กดเข้าไปตรงนี้ค่ะ กล่องข้อความ มันจะมีเครื่องหมายตกใจให้เราอยู่ เลื่อนลงก่อน <laughs> อ่ะ แล้วเราก็จะมาดูว่า นี่ที่เราได้มาอาหารเนาะ ตะกี้เราทำทำการเติมเงินไปนะ สามสิบ บาท เข้าผ่านแอป truemoney Wallet นะคะ ก็จะได้ลูกชิ้นปิ้งมา อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเฉยๆเนาะ เสร็จปุ๊บวิธีการให้อาหารกดไปตรงที่เมนูอาหารด้านล่างนี้ค่ะ นี่ลูกชิ้นปิ้งได้มาแล้วสองไม้นะ แล้วเขาก็จะบอกว่าจำนวนครั้งที่สามารถให้อาหารต่อวันก็คือ สามารถให้ได้สี่ครั้งนะคะ นี่มันก็จะบอกด้วยว่ากี่คะแนนนะคะ ก็คือ สิบห้า คะแนนในการให้อาหาร กดให้อาหารค่ะ นี่ง่ายมาก สุนัขเราก็จะกินไป ตอนนี้อยู่ที่เลเวล สิบเจ็ด นะคะ เรามาดูกันว่าแต่ละเลเวลจะได้กี่บาทนะคะ นี่ นี่รับ Lucky Egg นะคะ คือถ้าเราเล่นจนถึงเลเวลที่ หก เนี่ย เราจะได้ ห้า บาท เลเวลที่ หก เลเวลที่ สิบเอ็ด เนี่ย จะได้ ห้า บาท ส่วนเลเวลที่ สิบหก กับเลเวลที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะได้รับ สิบ บาท แล้วก็เลเวลที่ ยี่สิบห้า เนี่ย จะได้รับ สามสิบ บาทเลย รวมแล้วถ้าเกิดเราสะสมไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยจนถึงเลเวลที่ ยี่สิบห้า เนี่ย ก็จะได้เงินทั้งหมด หกสิบ บาทนะคะ ถือว่าเกมเนี้ยคือแบบแนะนำให้เล่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเข้าเซเว่นเนี่ย เราส่วนใหญ่ละเราเข้าเซเว่นกันอยู่แล้วเนาะ เปลี่ยนจากการที่เราจ่ายสินค้าเนี่ยเป็นเงินสดนะคะ แนะนำให้มาจ่ายผ่านแอป truemoney Wallet เนี่ย เราก็จะได้คะแนนก็คือ True Point ด้วย และแถมได้อาหารเนี่ยมาเลี้ยงสัตว์ด้วยนะ ก็คือพอเราเลี้ยงสัตว์ได้อัพเลเวลตามที่เขากำหนดแล้วเนี่ย เราก็จะได้เงินรางวัลก็คือเงินมันจะเด้งเข้าแอป truemoney Wallet อีก แล้วเราก็สามารถนำไปซื้อสินค้าได้อีกเหมือนเดิมเนาะ คือแอปเนี้ยคือแนะนำเลย คือดีมากๆอะค่ะ โหลดไว้เลยนะคะ To Air อ่า truemoney Wallet เนาะ แต่คลิปต่อไปเราจะกลับมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ นี่นี่มีรูปหมูด้วย ค่ะ